อืม ครับเพื่อนๆ นี่ผมก็มีโอกาสได้มา test อ่า อ่ารถนะคันนี้ก็จะเป็น body ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Coupe นะ คันนี้ก็จะเป็น C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe ด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งแปดศูนย์เนี่ย ออปชั่นก็อาจจะลดน้อยถอยลงหน่อยนะไอ้พวกเมมเบาะอะไรพวก เบาะอะไรอาจจะหายไปบ้างนะ เดินหน้าถอยหลังหายไปหน่อยแต่ก็ยังมีสลูปอยู่ นะคันนี้ก็มีหลังคาสลูป หน้าจออะไรก็อาจจะเล็กๆกับเขานิดหน่อยนะปุ่มเปิมอะไรอาจจะ ดูลดน้อยแต่ว่าเรื่องด้วยโครงสร้างอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้หนีกัน ครับ ตัวคูเป้ตัวนี้ก็อาจจะมีบางส่วนนะที่มันอาจจะ share part นะกับรุ่นสองศูนย์สี่ธรรมดานี่แหละก็จะพูดรวมๆแล้วกัน นี่ คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยในใน body พวกสองศูนย์สี่เนี่ยมันก็จะมีหลายเครื่องนะแต่ แต่คันที่ผมขับอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างก็จี๊ดจ๊าดหน่อยเพราะเขาเป็น ไม่ได้ วี หก เลยหรอกแต่เป็นแบบเป็นเครื่องอาจจะใหม่หน่อยนะใหม่หน่อยใน body นี้คือเป็น อ่า เป็นเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดสี่นะเป็นเป็นสี่สูบแต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้าอะไรก็เป็นสองเจ็ดสี่นี่แหละสี่สูบแถวเรียงธรรมดานี่แหละนะ อ่าเป็นขับหลังคันนี้แล้วก็ พ่วงด้วย อ่าเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ เกียร์เจ็ด speed นะ แต่ว่าคันเกียร์ก็จะเป็นยังอยู่ที่อ่าเพื่อนๆก็เข้าเกียร์ทางซ้ายมืออยู่แหละไม่ได้เป็นเกียร์ shift มืออะไร นะ ครับ การขับขี่ในรุ่นนี้ผมก็ คือ อ่าเราคุยเรื่องของเครื่องยนต์กันแล้วกันนะเครื่องยนต์ผมว่าไม่ไม่น่าอ่าปกติแล้วไม่น่าเป็นห่วงอะไรเพราะว่าเรื่องด้วยสมรรถนะเขานะอาการที่เจอบ่อยก็จะคล้ายๆกับอ่า ตัว เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ น่ะที่เขาอยู่ในพวกขับหน้านะก็จะเป็นคล้ายๆกัน นะก็ที่จะเจอบ่อยคืออาจจะเป็นพวก หัวฉีดนะรุ่นนี้ผมอ่า เรื่องด้วย อาจจะเจอเจอเจอบ่อยหน่อยนะปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ได้ดีกว่าที่มันที่เราสามารถพบได้บ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นในหัวฉีดอะไรเงี้ยหัวฉีดบ้างคอยบ้างอะไรเงี้ยนะ เออในส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้น่ากังวลเลยนะในตัวของเครื่องยนต์เนี่ยอ่าผมว่าสบายๆเลย แล้วก็จะมี อ่าเครื่องยนต์ก็จะมีปั๊มน้ำบ้างนะบางบางคันนานๆก็จะเจอก็เจอบ้างปั๊มน้ำรั่วอะไรเงี้ยนะเป็นเป็นปกติ นะ เสียงเสียงดังหน้าเครื่องยนต์ก็มีบ้างบางครั้งนะก็จะมีการเขาจะมีการเปลี่ยนสายพานอะไรเงี้ยปรับตั้งตัวตำแหน่งไดชาร์จอะไรก็ว่าไปนะทางทาง dealer เนี่ยเขามีข้อมูลอยู่แล้วแหละเขาก็อาจจะ ฟังเสียงแล้วก็ดูข้อมูลเขาว่าโอเคตรงเสียงตรงกับที่เราเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ โดยรวมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร นะ ส่วนไอตัว ช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยผมคือรุ่นนี้มันเป็น MacPherson strut นั่นแหละส่วนตัวผมถ้าเป็นบาง body เนี่ยเขาเป็นอ่าอย่างก่อนหน้านี้ หรือว่าหลังจาก body เนี่ยเขาจะเป็น อ่า double wishbone นะคือมีปีกนกบนปีกนกล่างก็จะดูหนึบกว่าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าในรุ่นเนี้ยคือ MacPherson strut เนี่ยถ้าช่วงล่างสมบูรณ์นะที่ที่ลอง test ดูนะอ่าก็เขาก็จะนิ่งอยู่แหละแต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าแบบว่าถ้าคนที่ใช้รถหรือว่าร้านเลยแล้วกันแบบมีบูชแตกหรือมีอะไรแตกแต่ว่าไม่ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะหรือว่าเขาเรียกว่ามันทันนั้นไม่ถึงอะไรเงี้ยผมว่าถ้าถ้าคนที่ขับเนี่ยอาจจะจะรู้สึกนะผมว่าทางทางเจ้าของรถเองก็แล้วแต่นะหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะ รู้สึกแล้วว่า ว่าเอ๊ะรถคันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่เกาะถนนอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่ช่วงล่างเขาอาจจะแบบ เอ่อ ไม่ได้ไม่ใช่ปีกนกคู่อะไรเงี้ยไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ปีกนกบนล่างอ่ะเออเป็นช่วงล่างแบบปกติ MacPherson strut ก็เลยทำให้ มันแบบนะดูไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่ามีบูชตัวไหนเสียหายนะอาจจะทำให้เรารู้สึกได้รู้สึก อย่างชัดเจนนะ ก็ในในเชื่อในเรื่องช่วงล่างที่เจอบ่อยก็ทั่วไปแหละบูช อัมนงอัมเนียม ปีกนกล่างอะไรพวกเนี้ยก็จะเจอบ่อยโช้คก็มีบ้างนะโช้คก็มี ตามเรียกว่าโช้คหัวโช้คเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ตามอายุการใช้งานนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใช้นะก็ดูและการลองขับทดสอบถ้าเป็นขับทดสอบได้ขับทดสอบนะผมว่านะส่วนใหญ่ก็จุกจุกจิกจิก ก็ ส่วนเรื่องปัญหาแอร์อะไรผมว่าน้อยนะพวกปัญหาระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยในในรุ่น body นี้นี่ยังไม่ก็เป็นก็มีบ้างแต่ว่าก็เป็นปัญหาที่ทาง dealer หรือศูนย์บริการเนี่ยก็สามารถ แก้ไขได้นะ ซีลเพลาขับอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องระวังอะไรมากนะไม่รุ่น body นี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจออะไร นะเบรกระบบเบรกอะไรเงี้ยระบบเบรกก็ ไม่ได้มีเสียงดังเลยนะระบบเบรกนี้เบรกผมว่าค่อนข้างดีเลย ในเรื่อง ความสมรรถนะเขาเนี่ยขับค่อนข้างค่อนข้างดีจี๊ดจ๊าดดี นะ ก็ก็จะประมาณนี้ครับ กระจกก็จะ จุกจุกจิกจิกนะก็มีบ้างตามอายุการใช้งานไม่ได้แบบ เป็นปัญหาที่น่ากลัวแบบว่า เอ่อไม่สามารถแก้ไขได้อะไรเงี้ยตัวหน้าจอเดี๋ยวลองผมเปิดเล่นนะแป๊บนึง เป็นเสียงอะไรเขาก็ โอเคอยู่ ปรับเวลากันแป๊บนึง นะมีการถอดขั้วแบตก็ ต้องตั้งไว้ลงเวลาด้วยนะ เต็มแป๊บ time set set time กี่โมงสามโมง สามโมง ยี่สิบห้า เกินนาฬิกาก็มีสองรุ่นนะตั้งตั้งต้องตั้งเองกับตั้งที่แบบว่ามี เรียกว่าอะไรดาวเทียมอะไรเงี้ยก็ขับออกมาก็ตั้งเองละรุ่นนี้ก็เดี๋ยวผมหมุนมือแป๊บนึง เสร็จปันเสร็จอะไร การ maintenance ก็ทั่วไปครับก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรปกตินะไม่ได้มี ระบบพ่วงไฮบริดอะไรที่มันต้อง น่ากังวลเลยนะแต่ผมว่า สบายๆนะรุ่นนี้ขับค่อนข้างดีแหละยิ่งเป็นคูเป้ด้วยนะ ทรงดูอะไรเขาราคาไม่ตกด้วยนี่ แต่ไม่รู้นะว่าราคามือสองนี่เป็นไงนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเม้นดูได้ว่ามันราคามันประมาณไหน มันมียี่สิบสี่ชุด พวงมาลัยเนี่ยผมว่า อ่าแหลกเนี่ยปัญหาที่เจอเนี่ยผมว่าสองสองสี่เนี่ยน้อยนะพวกระบบพวงมาลัยนานๆก็จะมีมีรั่วมีอะไรนิดๆหน่อยๆแหละแต่พวกว่าแบบล็อกหรือตึงมือหรือไฟโชว์อะไรเงี้ยน้อยไม่ค่อยมี ด้วยแต่ผมชอบนะรุ่นนี้พวงมาลัยมันค่อนข้างจะแบบ ตึงๆมือดีอ่ะบาง บางรุ่นเนี่ยผมว่ามันจะค่อนข้างค่อนข้างเบานะแต่ว่าถ้าบางคนชอบแบบ นิ่มเลยอะไรเงี้ยก็ได้แต่ผมชอบแบบเป็นคนส่วนตัวนะอันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวชอบแบบดึงดูดูถนนน่ะแบบตึงๆมือหน่อย อันนี้จะชอบนะระบบคันนี้ก็จะมีระบบอีโคอะไรก็ปกติ นะครับ ยังไงก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็แบบว่าอาจจะเป็น ข้อมูลให้เพื่อนๆ แบบ ไว้ไว้ดูอย่างเงี้ยนะไว้เผื่อว่าวันนึงเพื่อนๆสนใจ body นี้อะไรเงี้ยก็จะได้ลองลองศึกษาดูอย่างเงี้ย ว่าเป็นยังไง เรื่อง ปัญหาที่น่ากลัวเนี่ยผมว่าน้อยไม่ค่อยมีหรอก มันมันก็จะมีบ้างแหละตามระยะการใช้งานเพราะเรื่องด้วยถ้าอายุรถ เยอะขึ้นเนี่ยอย่างคันนี้ก็น่าจะมีสิบแล้วแหละนะตั้งแต่สองพันสิบสอง ก็จะมีสิบปีละ สิบปีนี่ก็อาจจะนะก็บางอย่างก็ซีลเซิร์นก็เริ่มแข็งเริ่ม อะไรละตามอายุการใช้งานนะก็พอเข้าใจได้นะ ก็ยังไงก็ได้รถคันไหนมาก็ แนะนำให้เพื่อนลองไปขับ test ดูนะให้ถูกใจจริงๆหรือว่านำ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทาง dealer เนี่ยเข้ามาตรวจเช็คก่อนก็ได้นะแบบว่าถ้าเกิดว่าทาง เจ้าของเขาอนุญาตนะก็อาจจะได้ อย่างน้อยก็รู้ด้วยว่า มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่นะเป็นปัญหาที่มัน รุนแรงมากไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมัน เอ่อมันต้องมันต้องมีอย่างน้อยเนี่ยในระบบเนี่ยมันต้องมีข้อความโชว์ที่หน้าจออยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรมันนะ ก็ ผมว่าน่าจะพอดูได้อยู่นะ แนะนำก็คือว่า อยากจะให้ลอง test ขับดูแล้วกันนะเอาที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ Body C Coupe แล้วกันนะครับสองศูนย์สี่นะ C หนึ่งแปด ไปบาย